อันนี้สามแยกกันนี่
ทางมันครับผม
อันนี้สะพานลอย
อันนี้สะพานลอยครับ
ดูนไปไหนมาไหนนี่นี่
เยอะแยะเลยครับผม
นี่ ทางนู้น
นี่รูของมัน
นี่นี่รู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 
นี่รูมัน
นี่มานี่มานี่
นี่มานี่
อันนี้เยอะกว่า
นี่ใหม่
ๆทางมันเนี่ย
ดูดูทางครับผมโอ้โหนี่ สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวพี่วานนี่เพิ่งให้ไอ้ตัวเล็กวางกับดักก่อนวางกับดักก่อน ถ้ามันรอดมันจะวิ่งเข้ากับดักเลย
ไปพูดไป
รูใหญ่เลยรูใหญ่รูใหญ่
มีเสียงอีก ต้องมีถึงเชือก ทาง เหมือนกับทางกรุงเทพแล้วนี่ ตรงนี้
เอ้ยมีมีมีนะ
ผู้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์มี
ចេញខ្ញុំដឹងទេអស់ហើយណាគុណហេវអស់ហើយណា
ออกมาแล้ว
มีตรงนี้ตรงไหน
ไหนไปไหนแล้วอ่ะ
นู่ไปเล่นน้ำไปอาบน้ำมันดูมันอาบน้ำ วิ่งทั่วทิพย์ทั่วแดนแล้วร้อนไปอาบน้ำ
โอ้นั่นนั่นเขากับดักเลยโอเค
ร้อยเลยเห็นไหมง่ายเห็นไหม
นี่ไง เราจะวางตรงที่ที่ทางมันวิ่งนะครับผมนี่ทางของมันแล้วก็เราไปขุดตรงนู้นตรงที่รูมันไว้ถ้ามัน
อืม มันจะวิ่งตามทางมันมา
นั่นน่ะ
ทางเหมือนทางรถไฟเลยอ่ะ
นี่มันปิดรูไว้ครับผม
เจ๊ได้แล้วเรา
มันกับดักก็วางนั่นน่ะ วางข้างหน้านั่น
เรา
นั่นนะครับนี่นี่เวลาเราเราจะขุดอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็เรามาวางกับดักอยู่ตรงนี้ เพราะว่าถ้ามันรอดยังไงมันจะวิ่งตามทางนี้มันจะวิ่งตามทางนี้มาเลย แล้วก็วิ่งเข้ากับดักเลยครับผม
ไอ้เตี้ยโอ้กูจะเบื่อมึงเพราะมึงเลยวะ เดินไปดมไปขุดทั่วทิศทั่วแดนอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะอะไรน่ะ
นั่นน่ะ นั่นน่ะสองตัวนั่นน่ะ
กูสงสัยว่าโดนหลอกหรือมั้ง
หน้าปะมีคนไหน
รู้
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไป นู่นนู่นนั่นนั่นนั่นนี่
มึงถ่ายเตี้ยมั้ง
นี่ อยู่กับไอ้เตี้ยเนี่ย
นั่นนั่น จะได้เรื่องไหมน่ะ
นี่มันกำลังขุดอยู่ดิ มีแน่นอนครับผมถ้ามันขุดแบบนี้
จะได้เรื่องไหมน่ะ
เอา
นึกว่าโดนหลอก
เรียบร้อยครับผมได้แล้วนั่น
เฮ้ยดูดูเตี้ยดูเตี้ย
มามาดูไอ้เตี้ยดู
มึงนี่หลอกกูไปเรื่อยนะมึงเนี่ย
นี่นี่กำลัง
ฮะ มึงจะได้อะไรบ้างอ่ะมึงพูดดิล่ะ
ขุดดิเตี้ยขุดดิ
อืม
นั่นน่ะตัวนึงแล้วครับผมก็นี่อีกตัวนึงก็สิบตัวละเอาลองปล่อยให้ให้เตี้ยดูดิ
เตี้ยเนี่ยเตี้ย
ลองดูว่า
ไม่ได้เรื่องหรอกมึงอ่ะเนาะ
มันจะจะจับได้ไหม
เตี้ยไม่นะ
หนึ่ง
สอง
สอง สาม
เออเออ
เออพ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 อ
พอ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  พอพอ
พอพอพอได้ได้
พอละ
โอเค มาลุยต่อ
เละเพราะมึงเนี่ยแหละ แล้วคุณนั่นได้ละไอเตี้ยพูด
นั่นแหละมันคุณเมื่อกี้
อืมตะกัด
ลองดูครับผมว่ามันจะจับไปได้ไหมเพราะว่ามันหลอดหลายตัวแล้วห้าหกตัวแล้วที่ปล่อยมันจับอ่ะ
พอคามันยาวโพดคามันอ่ะ มันสั้นมาคืบไปแล้วมั้งนี่
เราจะได้สอนมันด้วยสอนมันจับ ถ้าเราอยากกินของธรรมชาติก็เรามาขุดแบบนี้ครับผม ส่วนโอ้ยนั่นนั่นนั่นน่ะโอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วอันนั้น
โอ้
นั่นนั่น
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวนี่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 เขารู้เดิมเขารู้เดิมเดี๋ยวนี่
เตี้ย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 
เขารู้เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
มานี่มานี่
ขุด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  เดี๋ยวจะออก ไอ้เตี้ยเนี่ย มึงกูว่าแล้วมึงไม่ได้เรื่องแล้วมึงอ่ะ
จับไม่เคยได้เลยเตี้ยเอ้ย
ไอ้เตี้ยเนี่ย
ส่วนมากมันจะวิ่งเข้ากับดักอ่ะเพราะว่าเราขุดมันออกมาเราจะดูไม่ทัน มันก็วิ่งตามทางแล้วเข้ากับดักเลย
ฮัลโหล ลู่ลู่
นั่นน่ะรูนั่นน่ะ
นี่
ตรงบนข้างบนข้างบน
ขุดดิดิเข้านั่นเหมือนเดิม
นั่นนั่นนั่นออกหูแล้วหูออกแล้ว
นี่นี่นี่ ไอ้เตี้ยมึงได้เรื่องไหมเนี่ย กูว่าแล้วมึงอ่ะโอ้
ได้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 ของมัน
กูจะเบื่อเพราะมึงเนี่ยแหละ
ไม่ได้
ไอ้เตี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs> โอ้ยตายอะไรเตี้ย
โอ้
รอดทุกทีเลยอ่ะ
เตี้ยหลบเลย
ลบไปลบลบลบ
กูเบื่อเพราะมึงไงปะ
โอ้
ทำตัวมันเก่งนัก
ไอ้ห่า
ดงเด้งดงเด้งไม่ได้เรื่องซ้ำ
ถอยดิถอยเตี้ยถอยดิ
หลบเลย หลบ
โอ้ตาย
ยืนจ้องแล้วยังไม่ได้อีกไอ้เหี้ย ดูขามัน สันมาคืบอีก
นั่นรู้นั่นรู้
เหี้ยเอ้ยขาสันมาคืบอีก
เจ๋งคุณ
ไอ้เตี้ยมึงไม่ได้เรื่องแล้วไอ้เตี้ย นั่นรู้ไปตรงนั้น
กระบาดไปมึงมึงอ่ะ
กูปล่อยให้มึงไม่ได้เลยล่ะ มึงไม่ได้เรื่องอะไรเตี้ย
โอ้มีแต่มดแดงทั้งนั้นเลยอ่ะ
ดูมันยืนจ้องจ้องอะไรไม่รู้
ยืนจ้องนั่นจะได้ไหมนั่นน่ะ
เตี้ยหลบเลย
เอานั่นแย่มาแล้ว
พูดดิพูด
วางหัวเตี้ย
โอ้โหโดนลองโดนโหมานะ
เร็วๆสิถ้าช้างั้นยิ่งเยอะ
ลองฟัง
เนี่ยเจ๋งอยู่นี่เอง ตัวมาได้ ตายเลยตัว นั่นน่ะ
ตัวหนึ่งครับผม
เลิกเลิกเองได้หนึ่งตัวหนวดถอดไปแล้ว
ดีครับผม วิ่งเข้ากับดักเลย
ไอ้เตี้ยมึง หนีไปมีแต่กูไป มึงไม่ได้อะไรหรอกมึงอะ ไอ้เหี้ย
จับนู่นไม่เคยได้สักตัวเลยรอทุกรอทุกทีอ่ะเวลาจับ
ไอ้เนี่ยปล่อยมันจับไปมันจับได้ไหม ปล่อยมันจับ
ไปเลงอ่ะไปเลงไปเลงไปเลงใจ
ไปเลย ปล่อยปล่อยกับรถปล่อยมันเลยล่ะ
รอ รอมันจับได้มันจับได้ไหมเตี้ย
จับได้ไหมมึงอ่ะกูลองดูมึงอ่ะ
อ๋อได้นี่ได้
เออได้นี่หว่าเฮ้ยพอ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 เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมึงเอาดิเฮ้ย
ปล่อยก็เว้ย
ไอ้เหี้ย
วิ่งแล้ว
เออ ไอ้เหี้ยนี่หว่า นี่แสบชิบหายเลยมึงอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่ เก่งนะมึงอ่ะ
นี่
ตายแล้วไม่ยอมปล่อยฮะเอ้ย
<laughs> ดูขาดูขามันนี่ ไปมาดูดูนู่นหน่อย นี่ครับผมก็เกือบสิบสิบตัวแล้วเนี่ย
เชี่ยมาเอ้ย
หลายตัวแล้วเนี่ย
มึงจะออกไปไกลเลยมึงอยู่ใกล้ๆนี่เด้ พี่
ลองมดแดงกัด มดแดงกำลังกัดมันนั่น มดแดงเยอะ ได้ไหมได้ไหม เอาจับหางได้แล้วครับผม
โอ้ยปนานไหน
ดูตีดิ ตีจับหนูดิ มดแดงกัด
มึงนี่สงสัยไม่ได้เรื่องนี่มึงอ่ะอยู่ในรูนี่ยังไม่ได้เอาไม่ได้ดิมึงอ่ะ นี่
เสียงเสียง
นี่ ไอ้เตี้ย เออเออเออ
พอพอพอไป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 
มามามา
ไปไปเลยไป
ไอ้เหี้ย
ไป
ไอ้สัตว์เนี่ย ไอ้เหี้ยนี่ร้ายนะมึงอ่ะ กัดแล้วไม่ยอมเอาอ่ะ
มันกันแล้วชอบวิ่งอะ แล้ววิ่งตาม ดูมันไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะไปหาแล้ว
ไม่ให้มึงหรอก อ่ะเดี๋ยว
ไป
เดินไม่รู้นี่
ลุยต่อ
เยอะแยะ
โอ้โหนี่ครับผมเอาโชว์หน่อย นี่
หลายตัวนี่
หลายตัวแล้วครับผมนี่